สวัสดีครับ วันนี้เพิ่งกลับมาจากป่านะฮะ <laughs> เนี่ยครับได้แค่นี้นะฮะ ตีผึ้งอ่อนมานะฮะ อันนี้เป็นตัวหนอนหมดเลยนะครับ คือเป็นตัวหนอนนะฮะ ยังไม่เป็นตัวกอดอกนะฮะ เดี๋ยวผมจะลาบนะครับผม ผมต้มลวกน้ำเอาขี้ผึ้งออกก่อนแล้วนะฮะ ใส่กระชอนนะฮะ กองนะครับผม ส่วนนี้พริกลาบนะที่ไปเชียงใหม่มานะครับ ซื้อมากระปุกหนึ่งฮะ100ฮะ เดี๋ยวลองลาบกันครับผม ได้น้ำทีแรกว่าไม่ถึงขวดนะฮะมาคั้นแล้วนะครับ เมื่อกี้ได้ขวดกว่าๆเองนะฮะพอได้ค่าแรงครับผมแต่ตัวอ่อนไม่ได้เลยฮะ เจอแต่อ่อนนะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะฮะ วันนี้อากาศเย็นนะฮะผึ้งไม่ออกหากินเลยครับผม แย่นะฮะ หาผึ้งต่ำถ้าไม่มีตัวออกหากินผมก็หาไม่ค่อยได้นะครับ จุดหลักๆของผมก็คือการดูตัวนะครับ เดี๋ยวเตรียมเครื่องปรุงกันนะฮะ นี่เครื่องปรุงผมนะครับ หอมซอยแล้วก็ผักชีซอยละเอียดนะฮะมะนาวครับผม อันนี้พริกลาบนะฮะ ซื้อมาเป็นกระปุกครับจากเชียงใหม่ที่กลับมานะฮะเขาบอกอร่อยนะฮะก็เลยเอามาไว้นะครับ โรยพริกลาบนะฮะ ตามด้วยมะนาวนะครับ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปอีกนะฮะ อันนี้ลาบตัวผึ้งนะครับผม ถ้ามีข้าวคั่วใส่ได้นะฮะถ้าใครชอบนะครับ แต่วันนี้ไม่มีข้าวคั่วนะฮะ ถ้าไม่แซ่บก็ใส่เครื่องลาบอีกนะฮะลาบตัวผึ้งนะครับ อาจจะขาวหน่อยนะฮะตัวหนอนมันขาวนะครับ ยังไม่แซ่บนะฮะ มะนาวอีกหน่อยครับผม ของเหนือจะไม่เหมือนของเรานะครับจะเป็นเม็ดๆนะฮะ ของเราจะละเอียดนะครับผม อันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ลาบผึ้งแบบเหนือนะครับผมแต่บีบมะนาวแบบภาคกลางนะฮะ โอเคฮะ